โอเค มาครับ ตอนนี้เวลาตี 5เป๊ะนะครับ เป๊ะก่อนเป๊ะเลย วันนี้เราจะไปถึงไหนนะอาจารย์แคนนอน
ฮะ
จะไปถึงไหนเนาะ
ถนนนะ
นี่ถึงตั้งแต่ซอยสุเทพ
ไม่รู้
<laughs> หวังว่าจะถึง โอเค ตี 5 2 นาที
หา GPS แล้วนี่
วอร์มก่อนวอร์มก่อนยืดเส้นยืดสาย นี่ถนนโล่งๆเลยความอวมๆเริ่มมาฮะไปลุยกัน ไม่เห็นอะไรเลย ขนาดนี้เวลา กี่โมงแล้ว3 กิโลนิดๆตอนนี้เราอยู่วัดผาลาดนะครับ ฟังเสียงหมา มาส่งน้องแคนนอนเข้าห้องน้ำนะครับ หมาตื่นทั้งวัดเลย พอมันเห่าแต่เดียวมันเห่ายาวเลย เห็นปะเนี่ย โอ้มืดเว้ย ก็ ตอนนี้เราก็มาพักนะครับ มาส่งน้องแคนนอนเข้าห้องน้ำนะฮะ นี่ก็วัดผาลาด บอกว่าบรรยากาศดีมาก นะครับเงียบสงบแล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนแล้วก็จะเริ่มมีน้ำนะครับ น้ำตก น้ำตกตรงนี้ก็เป็นน้ำตกเล็กๆครับ แต่อาทิตย์แล้วมานี่น้ำเยอะมาก น้ำป่า <laughs> ดอลลี่ตาม หลังจากที่เราไปแวะเข้าห้องน้ำนะครับ ประมาณ10 นาทีนะ สว่าง สว่างจ้าเลย ไอ้ความมืดเมื่อกี้คือหายหมดเลย ในพริบตา เหมือนโดนห้องน้ำดูดเวลาไว้ โอเคไปลุยกันต่อวิวหนึ่ง เอาละ นิ่งเกินไปละ ออกห่างๆหน่อยดีกว่า ท่าน ยึกยัก โอ้ยกำลังคลอดลูก เหมือนไม่ได้มีอย่างบ่ตกตั้งใจอ๋อ เอ้ยโอ้โหไปละลูกกันนะ มันกำลังคลอดครับ เนี่ยกำลังคลอดตะกี้นะครับตกมาโบะเลย ตอนนี้ เหนื่อยมากมาก นะฮะ เราอยู่ที่จุดไหนละ วิวสองอยู่ไหนวะ โคตรอีดอะ คือแบบหอบ ข้าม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  คือเอาง่าย คุยไม่รู้เรื่อง เหนื่อยมาก ก็ตั้งแต่ ตีนดอยนะครับ ขึ้นมา อีกนิดเดียวก็โค้งขุนกันแล้วก็จะไปที่ดอยสุเทพละ อดใจเอา มาชมวิวก่อน ว้า พร้อมยังพร้อมยัง อาจารย์แคนนอนจะปั๊มดอยนะครับ ไปอ่ะ ไป ไปเลยน้องไปเลย ไม่ไหว นี่ครับผม
มุมป๋าย
นี่แวะนะครับร้านอาหารตรงข้างหน้าทางเข้าวัดนะครับ <laughs> ถอดเป๋ากัน บอกเลยว่าร้อนจัดๆนี่ก็ขึ้นมาด้วยสภาพแบบเจ็บๆเล็กน้อยนะครับ <laughs> เพราะว่าเราไปแลดไปหินมานะครับ เล็กน้อยเล็กน้อยยืดก่อนยืดก่อน ต้องนั่งที่สูงนะครับ ยืดก่อน ก็ ถือว่าโอเคเนาะ นี่ครั้งที่2ของจันนอนนะครับ เป็นครั้งแรกของจันโบ๊ท แม่งซอมบี้ใช่ไหมอ่ะ แบบปวดอวยอ่ะ แล้วแม่งแบบพอใกล้ถึงขุนกันแล้วแบบ หิวข้าวอ่ะ
กินกับข้าวมันลอยมา
กินกับข้าวแม่งลอยมาจากแบบดอยสุเทพอ่ะตรงโค้งขุนกันอ่ะก่อนถึงโค้งขุนกันอ่ะวิว2อ่ะว่าไงวิว2อ่ะ ซ้อมวันละ1 กิโล ลงแข่ง36 โลนี่ ยังโหล ไหนเอาเปิดกล้องดิ โอ้โห หัวฟูเลยกำลังกินข้าว รดน้ำต้นไม้หรือยัง กวาดบ้านหรือยัง ซักผ้าหรือยัง โอเคกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวลงแล้วนะ ไปเจอกันค่ะบ๊ายบาย ไปจดเข้า ขาวิ่งนี่สบายครับชิวๆกินข้าวเสร็จก็ออกมาเลยครับออกร้านมาเลย ที่น้องๆ สวัสดีครับผม บ่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มาแบบฟิวฟิว ครับ กูยุ้มเลยอะโอเคอีก10 โลครับเราจะกลับบ้านกัน Let's go ครับ พลังงานแสงอาทิตย์ ครับผม ครับ สวัสดีครับผม โอ้โหแดดยาวแดดยาว โอ้ย ร้อน เด็กอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ติดเหลืองเลย
ขาอ่อนขาอ่อน เล็กน้อยเล็กน้อย นี่ อาจารย์ขนอนอยู่นู่นแล้วนะครับ อยู่ตรงนู้นแล้วนะฮะ โอเคสรุปก็ถึงแล้วนะครับ แหมนรกแตก เอาเป็นว่าวันนี้กิโล24 โล21 โล 22 โลนะครับ22 โล ค่อยเป็นค่อยไปไปยืดเส้นแล้วกลับบ้านกันไม่ไหวละบ๊ายบาย